สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบ้านบ้านด้านกีฬาฟุตบอลครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ มันต้องอย่างนี้นะครับกับคลิปฟันธงใส่สกอร์นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็ต้องบอกว่ามาถึงนัดจริงๆเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่35 36แล้วนะครับแต่ว่าบางทีมก็เพิ่งจะแข่ง35นัดกันเพราะว่าติดขัดเรื่องของโปรแกรมเลื่อนจากโควิดช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ อ่ะไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นนัดที่35 36นั่นแหละเดี๋ยวมาฟันธงใส่สกอร์กันแบบครบทุกคู่ทุกสนามตั้งแต่คืนวันเสาร์นี้นะครับไปจนถึงคืนวันอาทิตย์นะครับยังไม่มี Monday Night นะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลางสัปดาห์มันก็จะมีเก็บตก หลายคู่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็มาไล่เรียงกันไปทีละคู่เริ่มกันตั้งแต่คู่คืนวันเสาร์ สัปดาห์นี้นะครับไม่มีคู่ 6:30 นนะครับไม่มีคู่หัวค่ำกระโดดไปทีนึงคือไปคู่ 3 ทุ่มเลย นะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่า หลายๆทีมนะครับบางโปรแกรมก็อาจจะติดขัด เรื่องของไปแข่งสโมสรยุโรปมาแต่จริงๆแล้วก็ดีครับแข่งหัวค่ำไป <laughs> ก็ คือหัวค่ำเร็วไปก็ไม่ดีดึกมากไปก็ไม่ดีนะครับอย่างคู่ของลิเวอร์พูลทีมเชียร์ของพวกเราชาวเดอะคอปเนี่ยนะครับก็ต้องอดตาหลับขับตานอนกันอีกแล้วทั้งที่มันเป็นโปรแกรมสุดสัปดาห์โอ้ยก็ไม่รู้ว่าฝ่ายจัดการแข่งขันนี่มันยังไงเอาไม่เป็นการเสียเวลาครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับของคืนวันเสาร์นี่เลยครับทางด้านของ นักบุญ นะครับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะยกพลบุกไปเยือน เบรนท์ฟอร์ด นะครับจริงๆเนี่ยทั้ง2ทีมก็ต้องบอกว่าอันดับตารางคะแนนใกล้เคียงกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอยู่อันดับ14เซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับ15มี แข่งกันไปทีมละ35แล้วก็มี41คะแนนเท่ากัน ขอไปครับมี40คะแนนเท่ากันนะครับ ยิง41เท่ากัน40แต้มเท่ากันยิงได้41เท่ากัน แต่ว่าประตูเสียเนี่ยนะครับเบรนท์ฟอร์ดเสีย52เซาท์แฮมป์ตันเสีย58นะครับก็เลยทำให้เบรนท์ฟอร์ดมีประตูได้เสีย ดีกว่าเซาท์แฮมป์ตันอยู่6ลูกนะครับเพราะนั้นดูจากสถิติตรงนี้นะครับบวกลบคูณหารแล้วแม้ว่า เกมเมื่อกลางสัปดาห์นะครับทางด้านไม่ใช่กลางสัปดาห์โทษที Monday Night ก่อนหน้านั้นนะครับ เบรนท์ฟอร์ดจะบุกไปเยือนแมนยูและแพ้มา 0-3 ก็ทำให้ ผลงานเนี่ยนะครับแทนที่มันจะกระโดดขึ้นไปอยู่ใน สูงกว่านี้นะครับหรือไปอยู่อันดับ 9 อันดับ 10เนี่ยนะครับก็ทำให้เบรนท์ฟอร์ดยังหยุดอยู่ที่อันดับ 14 วันนั้นเชื่อว่าคืนนี้นะครับ โอกาสต้องบอกว่าโอกาสก่อนโอกาสที่จะแบ่งแต้มกันค่อนข้างสูงนะครับโอกาสที่จะแบ่งแต้มกันค่อนข้างสูง แต่ว่า ผมขออนุญาตเลือกจิ้มไปที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับน่าจะมีภาษีในการ ลุ้นทำประตูและเก็บ3แต้มในบ้านได้เพราะว่าดูแล้วเป็นทีมที่ระยะหลังนะครับระยะหลังเล่นบอลแล้วสนุกดูเล่นแล้วมีความสุขในเกมแม้ว่าจะ ชนะบ้างแพ้บ้างก็ตามแต่การแพ้ทีมใหญ่มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องไปซีเรียสนะครับเพราะนั้นเชื่อว่า เบรนท์ฟอร์ดน่าจะเข้าวินได้นะครับสกอร์ที่ผมให้เนี่ย จริงๆแหมมันฟันธงสกอร์เยอะก็ได้นะครับ 3-1 ก็ได้ นะครับ อ่ะฟันธงไปเลยนะครับผมให้เบรนท์ฟอร์ด3เซาท์แฮมป์ตัน1เอาสกอร์แบบนี้ไปเลยหรือถ้ามันไม่ใช่ 3-1 ก็คงจะเบียดเบียดกันอ่ะเช่น 2-1 1-0 อะไรประมาณนี้แต่ผมให้ 3-1 นะครับ ไป3ทุ่มอีกนะครับเบอร์ลี่เจอกับแอสตันวิลล่าครับคู่นี้ต้องบอกว่า เจ้าบ้านโอกาสรอดตกชั้นเนี่ยสดใสขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าตอนนี้ยังจะต้องขับเคี่ยวกับทั้งเอเวอร์ตันและก็ลีดส์ยูไนเต็ดอยู่นะครับแต่วิลล่าเนี่ย ตอนนี้อยู่ถึงอันดับ ที่มันมีลุ้นในการ ได้เลขตัวเดียวนะตอนแรกอะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าการดิ้นรนเพื่อจะติด1ใน10เนี่ยก็น่าจะเป็นเป้าหมายอันแรกของลูกทีมของสตีเฟนเจอราร์ดแล้วนะครับวิลล่าอยู่อันดับ13นะครับแข่งไป33นัดเอง มี40แต้มเท่ากับเบรนท์ฟอร์ดกับเซาท์แฮมป์ตันแต่ประตูได้เสียดีกว่านะครับก็เลยทำให้วิลล่าอยู่อันดับ13ซึ่ง ห่างจากอันดับ11ห่างจากอันดับ10ห่างจากอันดับ10ก่อนห่างจากอันดับ10อย่างนิวคาสเซิลอยู่3แต้ม นะครับประตูได้เสียวิลล่าเนี่ย ก็ลบน้อยกว่านิวคาสเซิลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวิลล่าชนะได้ก็จะกระโดดขึ้นไปอยู่ถึงอันดับ10ได้เลย นะครับเบิร์นลี่ก็คงจะไม่ใช่งานง่ายส่วนเบิร์นลี่เองนะครับ ตอนนี้แข่งมา34นัด นะครับมีทั้งหมด14แต้ม ขออภัยมีทั้งหมด34แต้มนะครับ ไอ้34แต้มเนี่ยนะครับมันเท่ากับลีดส์นะครับแต่ประตูได้เสียเบอร์ลี่ดีกว่าและมันมากกว่าเอเวอร์ตันทีมตกชั้นอยู่2แต้มนะครับเพราะฉะนั้น เบอร์ลี่เจอกับวิลล่าก็เดายากครับ เดายากครับบอกเลยว่าเดายาก3นัดหลังของเบอร์ลี่ชนะรวดมานะครับแล้ว5นัดหลังเนี่ยแพ้ไปแค่เกมเดียว ส่วนวิลล่า5นัดหลังแพ้ไปถึง3นะครับเพิ่งจะกลับมาในช่วง2นัดหลังสุดคือเสมอกับชนะในเกมล่าสุด ก็สูสีครับ คู่นี้สูสี ผมว่าแรงจูงใจแล้วก็ความ เข้มข้นของเกมเนี่ยเบอร์ลี่น่าจะมีมากกว่าวิลล่าเจ้าบ้านนะครับแม้ว่าจะเอาใจเชียร์ ลูกทีมของ เฮียเจิดนะครับให้ติดท็อป 10 หรือติด1ใน9เนี่ยแต่ว่าการมาสู้กับเบอร์ลี่ที่ต้องการคะแนนแบบสุดๆเนี่ยก็คงจะไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะนั้นผมฟันธงไปที่เบอร์ลี่2แอสตันวิลล่า2นะครับแต่ถ้าจะต้องเลือกทีมที่จะชนะจริงๆก็ยังเชื่อว่า เบอร์ลี่อาจจะเบียดเข้าวินได้ด้วยสกอร์ 2-1 นะครับหรือ 1-0 ประมาณนี้แต่ผมฟันธงไป 2-2 นะครับขยับคู่ต่อไปครับเชลซีเจอกับวูฟแฮมตันครับ1ทีมตอนนี้ต้องการคะแนนอย่างมากแล้วนะครับเชลซีเนี่ย ผมพูดมาตลอดตั้งแต่เชลซี ตกรอบ UCL ด้วยน้ำมือของมาดริดเนี่ยผมพูดมาตลอดว่าเชลซีต้องพยายามเก็บคะแนนในลีกให้ได้เรื่อยๆโดยเฉพาะการเก็บชัยชนะเพื่อการันตีอันดับ 3 ถ้านักเตะของเชลซีนะครับใจเนี่ยมันลอยไปที่ เกมนัดชิงเอฟเอคัพกับลิเวอร์พูลวันที่ 14 เนี่ยอาจจะทำให้ผลงานในลีกไม่ดีแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับแม้ว่าล่าสุดนะครับอันนี้แสดงความดีใจกับแฟนๆเชลซีด้วย อยู่ในขั้นตอนของเรื่องของการตรวจสอบเอกสารการตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆนะครับเพราะว่า มีกลุ่มทุนนะครับใช้คำว่ากลุ่มทุนจากอเมริกามาเทคโอเวอร์แล้วสัญญา มูลค่าอยู่ที่ 2,500 ล้านปอนด์นะครับก็ประมาณแสนกว่าล้านบาทถ้าตีเป็นเงินไทย นะครับก็เข้ามาบริหารแทนที่ของเสี่ยหมีที่โดนคว่ำบาตรไป นะครับก็คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับในฤดูกาลใหม่ เชลซีก็คงจะ ถูกบริหารภายใต้เจ้าของคนใหม่นะครับ ยังไงดีล่ะตอนนี้คะแนนเชลซีเนี่ยนำหน้า อาร์เซนอลอยู่แค่3แต้มนะครับแล้วประตูได้เสียแม้ว่าจะมากกว่า แต่มันก็ <laughs> มันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นคือเคยนำเป็น9แต้ม10แต้มสุดท้ายแล้วมาโดนอาร์เซนอลไล่มาเหลือ3แต้ม พลาดไม่ได้นะครับพลาดไม่ได้แต่เองครับการมาเจอกับวูฟมันไม่ใช่หมาป่าตัวเดิมที่น่ากลัวนะครับถ้าเชลซีไม่เล่นกันผิดพลาดเองอย่าลืมนะครับว่าหมดสัปดาห์นี้ไปเนี่ยเชลซีจะไปเล่นนัดชิงเอฟเอคัพกับลิเวอร์พูลในวันเสาร์ที่14คือวันเสาร์หน้า อันนี้ก็ต้องดูว่าทางด้านของโทมัสทูเคิลจะจัดทัพยังไง จะใส่เต็มกับวูฟไหมนะครับแต่ว่าเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บอาจจะโชคดีหน่อยว่าวูฟไม่ได้มีอะไรลุ้นแล้วนะครับแล้วผลงานระยะหลังเนี่ย ก็หนักไปทางแพ้ซะมากกว่านะครับวูฟเนี่ย3นัดหลังแพ้รวดเลย แล้วก็ถ้านับ5นัดหลังสุดชนะนัดเดียวแพ้ไปถึง4นะครับสำหรับวูฟเนี่ยส่วนเชลซียังมีเสมอ2เสมอไป1แพ้2ชนะ2ก็ยังมีคลากันไป เพราะฉะนั้นบวกลบคูณหารแล้วโอกาสที่วูฟจะแพ้เป็นนัดที่4ติดต่อกันก็มี แต่ผมกลับเลือกว่าโอกาสที่จะเสมอก็มีเนื่องจากนั่นแหละอย่างที่บอกครับ วันเสาร์หน้าเชลซีจะไปชิงเอฟเอคัพกับลิเวอร์พูลเหลือถ้วยเดียวให้ได้ลุ้น นะครับ เอายังไงดีครับเล่นต่อหน้าแฟนๆผมว่ามันถึงเวลาที่วูฟจะต้องมีแต้มนะครับเพราะนั้นผมฟันธงไปที่เชลซี1วูฟแฮมตัน1ครับ คู่สุดท้าย3ทุ่มคืนนี้ครับคริสตัลพาเลซเจอกับวัตฟอร์ด1ทีมพาเลซตอนนี้อยู่ กลางๆตารางนะครับมีลุ้นอันดับ9นะครับมีลุ้นอันดับ9เดี๋ยวดูคะแนนนิดนึงพาเลซตอนนี้มี41แต้มนะครับอยู่อันดับ12ก็ไล่ๆกับพวกวิลล่าเบรนท์ฟอร์ดเซาท์พวกนั้นแหละ นะครับนี่41แต้มแล้วก็มีคะแนนตามหลังไบรตันอันดับ9อยู่3แต้ม นะครับประตูได้เสียเนี่ยพาเลสดีกว่าด้วยนะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยเป็นทีมครึ่งล่างของตารางที่มีประตูได้เสีย บวกนะครับ <laughs> คือตั้งแต่อันดับ9ลงมาเนี่ยนะครับไบรตันเนี่ยติดลบหมดเลย แต่มีคริสตัลพาเลซทีมเดียวที่บวกอยู่3ประตูยิงได้45เสีย42เพราะฉะนั้น วัตฟอร์ด ตามทฤษฎียังไม่ตกชั้นแต่นัดนี้ตกแน่นอนนะครับอย่างมากก็คงจะเก็บได้แค่ แต้มเดียวเพราะนั้นฟันธงไปที่คริสตัลพาเลซจะชนะวัตฟอร์ด2-0ครับไม่ต้องคิดอะไรมากหรืออย่างแย่ถ้ามันไม่ใช่ 2-0 ก็ 2-2-1 หรือ 1-0 ประมาณนี้แต่เป็น3แต้มของคริสตัลพาเลซแน่นอนครับ 5 ทุ่มครึ่งครับมันยังไม่สุดจริงๆคู่ 5 ทุ่มครึ่งเนี่ยมันจะต้องเป็น <laughs> คู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์แต่บังเอิญว่า มันไม่มีคู่ 6 โมงครึ่ง นะครับมันไม่มีคู่ 6 โมงครึ่งผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วฝ่ายจัดการแข่งขันเขาอาจจะกำหนดให้สเปอร์กับลิเวอร์พูลเล่น 6 โมงครึ่งก็ได้แต่บังเอิญว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเข้ามาจนถึงรอบรอง UCL ก็เลยถูกกำหนดมาเตะคู่ดึกมันซะเลยนะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ถ่ายทอดสดเรื่องของสัญญาลิขสิทธิ์เรื่องของมูลค่าตัวเงินนะครับธุรกิจนั่นแหละธุรกิจนั่นแหละ ไปดูแมนยูกับไบรตันก่อนนะครับไบรตันเจ้าบ้านนะครับตอนนี้อยู่อันดับ9สถานการณ์ดีมากนะครับตามหลัง วูฟแฮมตันอยู่แค่5คะแนนแม้ว่าจะแข่งมากกว่าหมาป่าอยู่1นัดก็ตามเพราะนั้นถ้ามี สามารถเก็บ3แต้มเหนือแมนยูได้โอกาสที่ไบรตันจะลุ้น top 8 top 8ก็มีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้น แมนยู คืน Monday Night ก่อนนะที่บอกนะครับเปิด ลืมสนามแมนยูแล้ว <laughs> เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมา 3-0 นะผลงานก็ดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลง รูปแบบการโจมตีอะไรก็ว่ากันไปแหละนะครับโดยเฉพาะคริสเตียโนโรนัลโดที่ดูจะ มีการถอนต่ำมีการเล่นอะไรเพื่อทีมมากขึ้นนะครับแสดงออก ต่างๆเพื่อที่จะ พาแมนยูจบอันดับที่ดีที่สุดนะครับจากการเล่นในบ้านครั้งสุดท้ายของปีศาจแดงว่าอย่างนั้นเถอะนะครับตอนนี้แมนยูเนี่ยเล่นไปแล้ว36นัดนะครับ ไม่น่าเชื่อว่านี่คือนัดรองสุดท้ายของแมนยูนะ นี่คือนัดรองสุดท้ายของแมนยูนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่รู้เลยแล้วก็รู้สึกจะเป็นทีมเดียวที่แข่ง36นัดก็คือแมนยูนี่แหละ แปลกไหม <laughs> ขอไปครับคนอื่นก็จะไปเล่นนัดรองสุดท้ายเนี่ยช่วง สัปดาห์หน้าครับ วันเสาร์ที่หน้าคือนัดรองสุดท้าย แต่กลายเป็นว่าแมนยูกลับมาเล่นนัดรองสุดท้ายสัปดาห์นี้เลยนะครับเพราะนั้น แล้วก็เป็นการเล่นเกมเยือน2นัดด้วยนะครับ เอายังไงดีนะครับ ผมให้เสมอแล้วกันนะแม้ว่าแมนยู จะไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมา 3-0 สวยๆก็ตาม นะครับผมเชื่อว่าอะไรๆมันก็ยังไม่ดีมากหรอกนะครับผมให้เสมอ หรือถ้าแมนยูจะเบียดชนะก็คงจะชนะแค่ลูกเดียวเพื่อนๆคงจะรู้เหตุผลว่าทำไมผมถึงฟันธงให้เสมอกันเพราะหลายครั้งที่ผมฟันธงให้แมนยูชนะ มันก็มักจะไม่ชนะอย่างนัดที่แล้วเนี่ยเจอเบรนท์ฟอร์ดผมฟันธงให้เสมอ 2-2 ด้วย <laughs> นะครับเอางี้แล้วกันเอาใจช่วยแฟนแมนยูหน่อยนะครับแข่งไป36นัดแล้วเผื่อได้ลุ้นอันดับ5บ้างนะตอนนี้มีคะแนนตามหลังสเปอร์อยู่3แต้มใช่ไหม มีคะแนนตามหลังสเปอร์อยู่3แต้มนะครับมีลุ้นอันดับ5เพราะนั้นผมให้แมนยูครับเบียดชนะ 2-1 ครับไบรตัน1แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2ครับ จริงๆใจอยากจะฟันธง 2-2 แหละ บอกติงตายไป นะครับเอาไปคู่สุดท้ายครับ ตี 1:30 ไม่ใช่ ตี 1:30 ตี 1:45 นะครับของค่ำคืนวันนี้ รองจ่าฝูงลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ โอ้โห แหม โอปปาซน ขึ้นป้าย โปรโมทนะครับ เกมนัดนี้ฟันได้ขึ้นโปรโมทโอ้หลายอย่างแล้วแต่ช่องทางไหนเขาจะโปรโมทยังไงแต่เอาเป็นว่า เกมตอนหลังปีใหม่นะครับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนสเปอร์เนี่ยเสมอกัน 2-2 ซึ่งณวันนั้นเนี่ยเพื่อนๆคงจะจำได้ผมนี่บอกเลยว่า มันไม่ควรจะได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วสำหรับลิเวอร์พูลตอนนั้นคือคะแนนเนี่ยทิ้งห่างโดนซิตี้ทิ้งห่างไป10กว่าแต้มนะครับ12 13 14ด้วยบางนัดที่ซิตี้เล่นก่อนนะครับ แต่แล้ว วันนี้กลับมาสเปอร์เคยทำให้ลิเวอร์พูลหมดหวังการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วหนหนึ่งตอนต้นปี แต่ผ่านมามกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาผ่านมา4เดือนเศษ ลิเวอร์พูลโคจรมาเจอสเปอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วสเปอร์จะทำให้ฝันของลิเวอร์พูลดับสลายลงอีกรอบหนึ่งหรือไม่คืนนี้ที่แอนฟิลด์เจอกัน ตี 1:45 น.ผมพากคู่เดียวนะเพราะว่า มันคู่ดึกแล้วไม่อยากจะมีอะไรมาบั่นทอนพลังงานอยากจะไปปลดปล่อยตอน ตี 1:45 น.ทีเดียว นะครับสกอร์ที่ผมคิด นะครับสกอร์ที่ผมคิดแม้ว่าโอปาซนแฮร์รี่เคนกำลัง peak นะครับโดยเฉพาะซนฮึงมินเนี่ยมีลุ้นดาวซันโวควบกับ โมซาร่าด้วยแต่ผมเชื่อว่าคืนนี้ซาร่ามีประตูแน่ นะครับเมื่อวานนี้ไลฟ์แล้วก็ คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับลองย้อนไปดู สกอร์ที่ให้ เอาเท่าไหร่ดีใจเนี่ย ผมสกอร์แรกผมเลยนะผมคิดมาตั้งแต่เมื่อวาน ก็คือผมให้ลิเวอร์พูลชนะสเปอร์3-1 นะครับผมให้ลิเวอร์พูล3-1นะครับ แต่ถ้าเป็นสกอร์ที่ผมฟันธงแบบ อวยทีมตัวเองทุกอย่างเลยไม่เอาเหตุเอาผลหาเหวอะไรเลยผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะชนะ 2-0 คือต้องการให้อลิสันได้รางวัลถุงมือทองคำ <laughs> อ้าวใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับโอกาสเสมอมีไม่ใช่ไม่มีนะครับโดยเฉพาะการเสมอด้วยสกอร์ 2-2 ระยะหลัง ลิเวอร์พูลก็มักจะโดนสเปอร์ทำแสบเหมือนกันแม้ว่าหลายๆคนจะบอกว่ามันหวานเจี๊ยบแต่เชื่อเหอะมันไม่หวานขนาดนั้นหรอกนะครับแล้วในช่วงที่ซงฮึงมินกับแฮร์รี่เคนเล่นกันเข้าขารู้ใจอีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่ใช่งานง่ายของลิเวอร์พูลแต่ก็ด้วยความที่ลิเวอร์พูลครับปีนี้อย่างที่ JK บอกว่า ในเมื่อมันมาถึงตรงนี้นะครับในเมื่อมันมาถึงณจุดนี้เขาไม่รู้หรอกว่า ลิเวอร์พูลจะได้ สักกี่ถ้วย สิ่งที่เขาให้กับนักเตะนะ JK ให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งที่เขามอบให้กับนักเตะคือ1ความรัก2ความเชื่อมั่น ความเคารพอ่ะคือเคารพในฝีเท้าเคารพเชื่อมั่นในนักเตะของตัวเองทุกคนนั่นคือสิ่งที่ JK เขาให้ กับ นักเตะของเขาทุกคนเราจะเห็นว่าเขาโอบกอดนักเตะตัวเองทั้งก่อนเกมหลังเกมก่อนเปลี่ยนตัวเข้าปล่อยเปลี่ยนตัวออก ทุกอย่าง JK จะทำเหมือนเดิมทุกแมตช์ทุกนัดไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ เพราะฉะนั้น พลังงานเหล่านี้ผมว่ามันก็คงจะสานต่อไป สู่ความมั่นใจที่ลิเวอร์พูลอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องพะวงเรื่องของนักเตะ บาดเจ็บสิ่งที่เราต้องห่วงคือการ rotation ของบอสว่ามันจะลงล็อกมันจะคลิกไหม ถ้าการ rotation ของ JK มันลงล็อกมันคลิกผมเชื่อว่าสเปอร์เก่งแค่ไหนก็ คงจะเหวอนะผมให้สกอร์ตามนั้นแหละครับ3-1แต่ถ้าเอาแบบสกอร์ที่ผมลุ้นเลยเนี่ยก็อยู่ที่ 2-0 นะครับ อ่ะไปที่คืนวันอาทิตย์บ้างนะครับ คืนวันอาทิตย์เนี่ยมีอยู่4คู่นะครับเริ่มมาที่คู่ 2 ทุ่ม อาร์เซนอลเจอกับลีดส์นะครับสเปอร์แข่งก่อนใช่ไหมครับเมื่อกี้สเปอร์แข่งก่อนแล้วก็ มันมีช่องว่างระหว่างสเปอร์กับ อาร์เซนอลเนี่ยอยู่3แต้มไหมเดี๋ยวดูก่อน2แต้มครับโทษทีนะครับอาร์เซนอลมี63สเปอร์มี61ก็ถ้าสเปอร์แพ้ลิเวอร์พูลนะสมมติถ้าสเปอร์แพ้ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลมันเล่นคืนวันอาทิตย์ เจอกับลีดส์ที่ต้องหนีตายอันนี้บอกเลยว่าอาร์เซนอลแม้ว่าจะชนะรวดมา3นัดนะครับแต่2นัดก่อนหน้านั้น3นัดก่อนหน้านั้นคือไปแพ้ทีม เล็กๆกลางๆ แต่มาชนะไอ้ทีมใหญ่3นัดรวด <laughs> โดนทั้งแมนยูโดนทั้งเชลซีโดนกันหมดเลย นะครับ เพราะนั้นโอกาสที่อาร์เซนอลจะพลาดมีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะอาร์เซนอลจะพลาดมีไม่ใช่ไม่มี เอายังไงดีนะครับ แต่ก็ด้วยความมั่นอกมั่นใจเนาะ แถมบวกกับกองหลังของลีดที่อีลูปตุบเป๋เหลือเกิน ไปไปมาๆเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเอเวอร์ตันกับเบอร์ลี่จะรอดแล้วลีดจะตกชั้นเอานะครับ เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะเพราะว่าลีดเนี่ยประตูได้เสียเนี่ยเป็นรองแค่นอริชกับวัตฟอร์ดนะครับ คือเป็นทีมที่ประตูได้เสียเยอะมากอ่ะแล้วถ้านับเฉพาะประตูเสียลีดคือทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดในลีกครับคือเสียไป72ประตู จาก34นัด แทบ จะนัดละ2ลูกไหม แทบจะเสียแน่ๆนัดละ2ลูก นะครับ เพราะนั้นฟันธงผมให้อาร์เซนอล สกอร์ยอดฮิตครับน่าจะเบียดเอาชนะลีดไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับ ไปที่เลสเตอร์กับเอเวอร์ตันครับแน่นอนครับแข่งพร้อมกัน2ทุ่มนะครับแข่งพร้อมกัน2ทุ่มคือลีดไปเยือนอาร์เซนอลส่วนเอเวอร์ตันไปเยือนเลสเตอร์แต่อันดับตารางคะแนนเนี่ย F อยู่ทีม อันดับ18ซึ่งเป็นทีมตกชั้น นะครับเกมล่าสุดก็ถือว่า3นัด5นัดหลังสุดก็ถือว่ากระเตื้องขึ้นนะครับลูกทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดคือก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปถ้านับเป็น10นัดเนี่ยคือจะแพ้แบบติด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 กันมาเลยแต่เอาเฉพาะ5นัดหลังสุดเนี่ยก็มี มันจะมีแพ้ไป2นัดแต่ก็มีชนะ2นัดแล้วก็เสมอ1นัด นะครับซึ่งไอการชนะเนี่ยมันไม่น่าเชื่อว่าคือการชนะแมนยูกับชนะเชลซีด้วยสกอร์เดียวกันคือ1-0นะครับเพราะนั้นเอฟมาเจอกับเลสเตอร์ในวันที่เลสเตอร์ ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีเกรดดีกว่าเอเวอร์ตันตอนนี้พูดถึงนะครับแม้ว่าเลสเตอร์เองจะเพิ่งอกหักรักคุดจาก ศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกมานะครับแพ้ AS โรม่าไป 1-0 แล้วตกรอบอดเข้าชิง ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบด้านสภาพจิตใจหรือเปล่านะครับบวกกับเอเวอร์ตันมีความเหี้ยมเกรียมนะเพราะฉะนั้นอ่ะฟันธงไป คู่นี้รักพี่เสียดายน้องให้เสมอกัน นะครับผมให้เลสเตอร์1เอเวอร์ตัน1แต่ถ้า อยากจะให้แบบว่าหักปากกาเซียนหรือว่าสวนทางกับผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่ากูรูต่างประเทศเขาฟันธงกันยังไง นะครับแต่ผมเนี่ยผมให้สกอร์แรกคือ 1-1 นะครับแต่ถ้าจะให้ผมบังคับให้ผมเลือกทีมชนะเนี่ยผมให้ เอเวอร์ตันนะครับมีโอกาสที่จะบุกไปชนะที่ King Power ได้2-1ด้วย รอลุ้นกันรอลุ้นกัน ไปที่คู่สุดท้ายตอน 2 ทุ่มวันอาทิตย์นะครับเป็นนอริชซิตี้เปิด เคโรโรสนะครับเจอกับ ทางด้านของเวสต์แฮมก็เช่นกันกับเลสเตอร์ครับคือตกรอบยูโรปาลีกมาคนละถ้วยนะครับนัดแรกแพ้นัดที่2ก็แพ้อีกโดยเฉพาะจังหวะที่อารอนเครสเวลโดนไล่ตั้งแต่ต้นเกมก็เลยทำให้ ไปไม่ถึงฝันนะครับแพ้เจ้าบ้านไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตตกรอบไป เกมนี้ก็คงจะได้คริสเวลกลับมาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคนละถ้วยคนละรายการกันเจอกับนอริชที่ตกชั้นไปแบบ 100% แล้วก็ เล่นกันสบายๆแต่เวสต์แฮมเนี่ยนะครับอันดับตารางคะแนนตอนนี้มีอยู่ 52 แต้มนะครับห่างจากแมนยูอยู่ถึง 6 แต้มแข่งน้อยกว่า 1 นัด เพราะนั้นถ้าเวสต์แฮมมองอันดับ 7 คือพื้นที่ยูโรปาลีกนะครับอันดับ 6นะถ้าเวสต์แฮมมองอันดับ 6 คือพื้นที่ยูโรปาลีก ก็ต้องเอาชนะเกมนี้ให้ได้แต่ถ้าไม่ได้ก็อยู่อันดับ 7 ซึ่งเป็นพื้นที่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก <laughs> ก็เลือกเอานะครับรายการมันยุโรปเหมือนกันแต่ว่าถ้วยเล็กถ้วยใหญ่เงินรางวัลก็ต่างกัน นอริชตกชั้นไปแล้วอาจจะเล่นไม่ได้มีแรงจูงใจมากเล่นสบายเล่นสบายๆเนี่ยมันมี2มุมคือผลงานดีกับไม่ดีนะครับเพราะนั้นเชื่อว่าเวสต์แฮมยังมีแรงจูงใจอยู่ในฤดูกาลนี้ที่จะทำผลงานให้ดีในช่วงที่เหลือของฤดูกาลเพื่อไปเล่นถ้วยที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะไปได้นะครับถ้ามันไปไม่ได้ก็ไปยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกถ้ามันดีขึ้นเผื่อได้แซงแมนยูใช่ไหมครับมันก็จะไปเล่นยูโรปาลีกได้เพราะแมนยูเนี่ยเล่นเป็นนัดรองสุดท้ายแล้วแต่เวสต์แฮมชนะรวดก็ไม่แน่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ให้เวสต์แฮมบุกไปชนะนอริชซิตี้ด้วยสกอร์2-1ครับนอริช1เวสต์แฮม2ครับไปคู่สุดท้ายท้ายสุดของสัปดาห์นี้ครับ จ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดเอติฮัดเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ในพรีเมียร์ลีกนะครับ5นัดหลังสุด แมนซิตี้ชนะ4เสมอ1นะครับนัด1นัดนั่นก็คือการเสมอลิเวอร์พูล 2-2 ที่เอติฮัดนะครับส่วนนิวคาสเซิล ก่อนหน้านั้นชนะรวดมาเพิ่งจะมาสะดุดแพ้ในเกมล่าสุดก็คือแพ้ลิเวอร์พูลไป 0-1 นะครับที่เซนต์เจมส์พาร์คบ้านของตนเอง ยังไงดีครับแมนซิตี้เนี่ยเพิ่งจะตกรอบ UCL มาด้วยฝีเท้าของ เรอัลมาดริดราชันชุดแขวนะครับ จะแกว่งไหม ส่วนตัวผมว่า เอาจริงๆนะครับพอนั่งพากย์เสียงพอแมนซิตี้ตกรอบ UCL ปุ๊บเนี่ย ผมแวบขึ้นมาในหัวทันทีว่าไอ้4แชมป์ของลิเวอร์พูลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แหละเพราะว่า ยี่ห้อของแมนซิตี้กับโปรแกรมที่เหลืออีกแค่4นัด ถ้ามันเหลือมากกว่านี้ถ้าสมมติเหลือสัก8นัดหรือ10นัดผมว่าไม่แน่ ซิตี้อาจจะมีเป๋ แต่พอมันเหลือ4นัดผมรู้สึกว่าพลังงานทุกสิ่งทุกอย่าง เป๊ปคงจะต้องเคี่ยวเข็นนักเตะของตัวเองนะครับให้เก็บชัยชนะได้ทั้ง4นัด12แต้มเต็ม ซึ่งถ้าทำได้แน่นอนครับ ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกก็จะอยู่ในมือของซิตี้ นะแต่ อีกมิติหนึ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็คืออาการผิดหวัง เพราะอย่าลืมนะครับว่าปีนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกที่แมนซิตี้ตกรอบรอง UCL ปีที่แล้วเข้าชิงไม่ได้แชมป์ ปีนี้ มาถึงรอบรองโอกาสที่จะเข้าชิง2ปีติดก็ดันมาพลาดในช่วง2นาทีก่อนจะหมดเวลาสุดท้ายก็ไปแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ และตามสถิติที่ถูกกางออกมา แมนซิตี้มาตายรอบ8มาตายรอบรองบ่อยมากในยุคของเป๊ป และถ้านับเฉพาะสถิติของเป๊ปเองตั้งแต่คุมบาร์ซ่าบาเยิร์นแมนซิตี้เนี่ยพาทีมตกรอบรองหรือรอบตัดเชือกเนี่ยถึง6นัด 5-6 นัดด้วยกันซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่เยอะ พอสมควร นะครับพอสมควรเพราะฉะนั้นก็มีอยู่2โมเมนตัมที่เราจะต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าซิตี้ จะกลับมามีสมาธิลุยในพรีเมียร์ลีก4นัดที่เหลือเพื่อคว้าแชมป์ไปครองอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับซึ่งมันควรจะเป็นมาตั้งนานแล้วถ้าซิตี้ไม่พลาดในช่วงเดือนกุมภากับมีนานะครับไม่ปล่อยให้ลิเวอร์พูลไล่หลังมาเหลือแต้มเดียวมันควรจะเป็นแชมป์ตั้งนานแล้ว นะครับไม่ต้องมาเหนื่อยแบบนี้แต่พอจู่ๆปุบปับตกรอบ FA คัพในช่วงหลังสงกรานต์แล้วก็มาตกรอบ UCL ในช่วงต้นเดือนพฤษภาก็จาก3แชมป์ที่เดอบรอยบอกจะเอาก็เหลือถ้วยเดียวเนี่ย ก็ไม่แน่ครับนิวคาสเซิลอาจจะโดนยิงเละเทะไปเลยนะครับเพราะนั้นสกอร์ที่ผมให้สกอร์3-1ครับผมยังเชื่อว่าแมนซิตี้ น่าจะเข้าเส้นชัยได้นี่คือการฟันธงแบบตามหน้าสื่อนะครับแต่ถ้าเอาใจผมในใจลึกๆในฐานะแฟนหงส์เนี่ยยังไงผมก็ต้องแอบลุ้นแอบเชียร์ให้กับ ให้ซิตี้สะดุดนะครับไม่ว่าจะเสมอหรือแพ้ในบ้านก็ตามซึ่ง โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นมันยากกว่านะครับเปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่านะผมให้ซิตี้ชนะเนี่ยถึง 70% นะครับ แล้วก็เหลืออีก 30% ก็โอกาสที่จะพลาดเสมอหรือแพ้ในบ้านก็ว่ากันไป นะครับนี่คือฟันธงใส่สกอร์ครับประจำสัปดาห์นี้รวมทุกคู่ทุกสนามนะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยแล้วก็ทิ้งท้ายท้ายสุดไม่ฝากก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวเมียไม่ให้นอนบ้านครับนี่สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนช่องอย่างเป็นทางการนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราผลิตภัณฑ์ทั้ง3รายการนี้ก็ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆไม่ใช่แฟนๆปีศาจแดงนี่แฟนลูกหนังทุกท่านด้วยนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของผิวหมองคล้ำสิวฝ้ากระจุดด่างดำผื่นคันต่างๆครับสบู่กายาไวท์โซฟนะครับเล็กแต่จิ๋วก้อนละ29 บาทเท่านั้นนะสนใจก็โทรศัพท์ก็มาปรึกษาหารือกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทดลองใช้หรือ ร่วมเปิดบิล เป็น partner ทำธุรกิจกับเราได้เช่นเดียวกันรวมถึงครับตรีชฎาเอ็กซ์ตร้าบอดี้เซรั่มครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่มีกลิ่นตัวนะครับรักแร้ดำศอกดำเข่าดำพวกนี้นะครับได้คุณยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเบอร์โทร 0929707118 นะครับทิ้งท้ายกับชามัตเตครับสำหรับท่านที่กำลังควบคุมน้ำหนักลด ความอ้วนอยู่นะครับรวมถึงมีปัญหาเรื่องของท้องผูกเรื้อรัง ชอบกินจุกกินจิกนะครับชามัตเตมีส่วนผสมของชา3ชนิดนะครับ ทั้งชาเยอร์บามาเตจากอเมริกาใต้ครับมาชาญี่ปุ่นและโอหลงจากจีนตอนนี้มีโปรโมชั่นสวยๆรอท่านอยู่สนใจก็ตามเบอร์ด้านล่างนะครับ 0809453874 นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนพ่ออุ้ม Football Life ด้วยดีมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์การกดติดตามและการอุดหนุนสินค้าในช่องก็ขอบพระคุณไว้ณที่นี้คืนนี้เจอกันช่วงพากย์เสียงนะครับกับ คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1:45 น.ตามเวลาในประเทศไทย จวดแน่นอนครับพี่น้องสวัสดีครับ